ก่อนให้พี่ดนเลือก พี่ดนเลือกเร็ว เอาบอกรักก่อนหรือเอาเต้นก่อน หนูยังติดโปรพี่กี่กับ โกกรักแล้วก็เต้นได้เลยโอเคได้ได้ได้ ทำนะ พี่ดนขา พี่ดนฟังอยู่ไหมคะ รักพี่ดนนะ ขอบคุณนะคะที่มาให้ของขวัญหนูในวันนี้แล้วก็อยู่ กับหนูไปนานๆนะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็เพลงนี้นะ อุ๊ย
New user get 8% off.
พี่มูนหนูจะหมุนนะ พี่มูนอย่าเพิ่งนอนนะ เพลงอะไรวะเพลงนี้ กดไลค์เอาไว้อะ ไม่รู้ว่าคือเพลงอะไร แป๊บนึงนะหนูจัดเพลงเก่ง
We gon' fuck around the city ผมมันได้แค่มอง I can get you anything number one ไม่ใช่สองแค่มันเก็บไปคิดว่ามันไม่ดีแต่ไม่คิดหรอก Baby เธอยังไม่ใช่ฉันไปก็รีบไปต้องให้ดูแบแต่ผมทิ้งความไม่เป็นจริงๆอยากจะยืนแต่ผมไม่มีเวลา We can be together I don't fuck with your friend มีทุกอย่างที่เธอต้องการที่อยากจะได้ You better say so ใครที่ชอบมาเกาะแกบอกมันนี่จะเข้าไปเล่นมามีแต่กลิ่นบุหรี่ก็บางที่ชอบเล่นควันตาแดงแค่นิดหน่อยทำไมคุณถึงต้องเพลงจำ I'ma tell you fucking man ไม่ได้คิด you better back up เด้งไม่ได้ตลอดนะฝากไปบอกถ้าเกิดมันแค่นั้นจะสู้อะไรก็ได้แต่ว่าผมคงไม่เสู้เธอยอมให้เธอทุกอย่างก็ได้ก็คนอย่างผมมันแพ้รักอะ Baby, what you want? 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 Baby, what you want?
คือแบบ นานๆทีเต้นอะเนาะก็จะแข็งๆนิดนึง นานๆทีเต้นไม่ค่อยมีคนมาเล่นด้วย แล้วก็หมุนวงล้อ